สวัสดีค่ะ บ้านใครปลูกกุหลาบนะนุชจะชวนมาลองเพาะกุหลาบดู ใครปลูกกุหลาบก็จะได้ฝักกุหลาบแบบนี้เนาะเนี่ยแต่ทีนี้ก็จะรอให้ตรงเนี้ยมันดำเลยแล้วเราค่อยเก็บอันนี้ยังเก็บไม่ได้นะ แต่ว่านุชเก็บไปแล้วแหละ นี่ก็จะเป็นเม็ดกุหลาบที่นุชเก็บไว้นะ ทีนี้เราก็ต้องมาแยกก่อนว่าอันไหนเม็ดดีเม็ดไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนุชก็ไม่รู้หรอกว่ามันแยกได้100%ไหมแต่เอาเป็นว่านุชเลือกเฉพาะเม็ดที่จมแล้วกันนะนุชก็จะเอาเม็ดเนี่ยไปแช่น้ำเม็ดไหนลอยก็จะไม่เอาเลยนะคะ ก็เหลือเม็ดจมแค่นี้นะคะนุชก็จะไปเพาะแค่นี้แหละ ถึงขั้นตอนนี้นุชลืมเปิดกล้องนะแต่นุชจะอธิบายให้ฟัง ก็คือ นุชก็จะหา กล่องพลาสติกเนาะ1ใบแล้วก็เพอร์ไลท์ก็คือเพอร์ไลท์ล้วนๆเลยนะคะไม่มีอะไรมาเจือปนเลยนะ เราก็เอาน้ำใส่เพอร์ไลท์นะให้ตัวเพอร์ไลท์เนี่ยเกาะกันเป็นแบบมีลักษณะเปียกแล้วก็เกาะกันเพอร์ไลท์มันจะเป็นรูพุนๆอยู่ข้างในเนาะมันก็จะแบบว่า สามารถแบบ เก็บความชื้นได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่ไปแต่หนูไม่ได้ใส่ให้แบบว่ามันเยอะนะอ่ะหนูก็ใส่ไปแล้วก็ใส่ลงไปในกล่องแล้วก็วางเม็ดลงไปแล้วก็เอาเพอร์ไลท์อ่ะปิดหน้าจะใส่ความลึกประมาณ1เซนนะ แต่ทีเนี้ยระหว่างทางอ่ะถามว่านุชมีเปิดกล่องไหมนุชก็มีเปิดกล่องแหละแล้วก็หยดน้ำลงไปเพิ่มอ่ะเนี่ยแล้วก็ปิดฝากล่อง แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็น ที่คลิปที่นุชดูมานะเขาใช้เวลาแช่ตู้เย็นเนี่ย3เดือนหรือว่าก็จะใช้เวลา3เดือนอ่ะแล้วก็ปิดฝากล่องแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นกัน วันนี้วันที่18พฤษภาคมนะคะเม็ดที่นุชแช่ตู้เย็นไว้ก็จะเป็นเวลา1เดือนกับ7วันนะคะนุชก็จะมาเปิดให้เพื่อนๆดู ทำตั้งแต่วันที่11เมษายนนะคะ11เมษายนเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อันนี้ก็เป็นเม็ดที่เราเพาะไว้วันที่11เมษายนแล้วก็เนี่ย ไม่รู้เพื่อนเห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นไหมอันนี้เปิดไฟแป๊บนึง เห็นรากไหมคะ เพื่อนๆเห็นรากไหม ที่แรกอ่ะนุชจะเปิดกล่องก็คือ3เดือน นุชจะเปิดกล่องแต่อันนี้คือแบบอยากเปิดดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาเปิดดู นะ อันนี้ก็คือก็เราก็จะทิ้งไว้ในนี้นะ3เดือน3เดือนแต่ว่าอันนี้เพิ่งได้1เดือนกว่าๆเนาะเราก็จะใส่กลับไปใหม่อันนี้นุชก็จะระวังรากแล้วกัน อันนี้ก็เหมือนกับเขาจะแตกมาหน่อยนึงแล้วนะคะเนี่ยขาวๆ ไม่รู้ว่าเป็นขาวๆจากเพอร์ไลท์หรือว่าจากเปลือกของเมล็ดมันแตกนะ อันนี้ก็ มีแววเดี๋ยวนุชจะเอากลับลงไปใหม่นะคะ อันนี้นุชก็เอาเม็ดใส่กลับไปแล้วนะนุชจะใส่เม็ดลึกประมาณนี้นะเห็นไหมคะดำๆจริงๆเดี๋ยวนุชจะเอาตรงนี้นะคะกลับไปแช่ตู้เย็นนะแล้วก็เราจะมาเปิดกันอีกทีวันที่11เดือน7นะคะ ถ้าใครรอไม่ไหวนะนุชบอกกระบวนการต่อไปเลยละกันถ้าเกิดว่าเราแช่ตู้เย็นครบ3เดือนแล้วเนี่ย เราก็จะเอาเม็ดที่รากงอกนะ เอาไปปลูกการปลูกก็คือ ปลูกแบบควบแน่นค่ะก็คือเอาถุงสวมกระถางเลยก็คือเอาเม็ดเนี่ยปลูกในวัสดุปลูกเนาะปลูกเอาใส่ดินปลูกของแต่ละคนแล้วกันเนาะแล้วก็เอาถุงสวมปิดปาก ก็คือเขาก็จะงอกแล้วก็เติบโตเพราะว่ามันเป็นการรักษาความชื้นเนาะตอนนี้ประเทศไทยเราร้อนมาก คลิปต้นฉบับที่นุชดูนะคะ เป็นพี่คนไทยที่อยู่ในต่างประเทศนะเขาทำวิธีการนี้ ก็คือประเทศเขาก็จะเย็นเนาะส่วนประเทศไทยก็จะร้อนผลลัพธ์ก็อาจจะแตกต่างกันยังไงเพื่อนๆลองทำดูนะคะ